นี่
ใส่รองเท้าธรรมดานี่แหละ
ไม่เสริมแล้วจริงเหรอ
โอ้ยเสริมแค่นี้
โอ้ยแค่นั้นไม่ต้องเสริม
นิดเดียวก็เอาเข้าใจไหม
บอกก็ได้
ใส่แบบนี้ยังไม่เท่ามาตินเปล่าๆเลย
โอ้ย มาติดสูง
นั่งเล่นยาก
อันนี้ก็สัก170.4
ที่เสริมมาคือจุดสี่ใช่ไหม
ก็คือจุดสี่
0.4
จุดสี่นี่คือที่เสริม
เออ
ได้เดี๋ยวต่อไปให้
ไม่ต้องนอนเร็ว
โอเคครับ
คงไม่ทันแล้วแหละ
ได้ยินได้ยิน
20
ทันนอน
กลับกลับกลับ
ก็บุ๊กกับพาเสียบอกไว้เลยคนเดียว
อ้าวอ้าวเล่าเลย
มันมีอยู่ว่า
ไม่นอนเหรอ
ปกติไปจะชอบนอน4 ทุ่ม จนกบุ๊กชอบชวนดูทีวี มันก็เลยลามปามไป4 ทุ่มครึ่ง 4 ทุ่มครึ่งปุ๊บเริ่ม5 ทุ่ม
เออ
พอเล่นคอมเป็นปุ๊บเที่ยงคืน หลังจากนั้นแหละจบเลย
ตี 3ยังไม่นอน
ลูกชายพี่เนี่ยตี 4ทุกวันทุกวันเนี่ยไม่กล้าว่าด้วยกลัวโดนยิง
ฮะ
โอ้คือโครไม่กล้าด่าลูก
ข่าวไง
คือโครมจริง
ไบร์ทข่าวล่าสุดนี่ไง
ไอ้ที่ว่าลูกยิง